สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักรถไฟทุกท่านนะครับ มาพบกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกนะครับ กำลังทำขบวนออกจากสถานีนครปฐมครับ สำหรับสำหรับในวันนี้นะครับได้หัวรถจาก HITACHI นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขพร้อมๆกันนะครับ เป็น HITACHI สีลายธงชาตินะครับ หมายเลขนะครับ สี่ห้าหนึ่งหกครับ ไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกนะครับ สถานีต่อไปที่จะจอดรับส่งท่านผู้โดยสาร คือสถานีบ้านโป่ง สถานีโพธารามสถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ วันนี้ได้หัวรถจักร HITACHI หมายเลขสี่ห้าหนึ่งหกนะครับ HITACHI สี่ห้าหนึ่งหกเป็น คันเดียวนะครับที่เป็นสีลายธงชาติอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ